อ้าว ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผม อยู่กับผม จกตาเก้า สิบ วันนี้ก็ จะมาสอนทำ หน้าจอสวยๆแบบนี้นะ ทุกคนมันไม่ไม่โฟกัสนี่ จะส่งเป็นอย่างนี้เลย ต่อมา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  สวยๆเลยนะทุกคน ก็สวยจัดอะเฮ้ย นี่ เอ้ยไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวเราเปิดใหม่ก็เป็นอยู่นะ ก็เดี๋ยวสอนวิธีทำนะ อย่างแรกนะทุกคน ทุกคนอะ ไปหาโหลดไอแอปนี้มาก่อน แล้ว พอโหลดเสร็จใช่ไหม กดเข้าไป แล้วทุกคนคอยดูไว้นะ นี่รอให้นี้มันรอตรงนี้มันเต็ม และเรานะครับผม ก็ รอ รอนะทุกคนนะรอ ก็นี่
หญิงคนหนึ่งชอบผู้ชายคนหนึ่งมากเธอติดตามเขาไปจนกระทั่งเขาสังเกตเห็นและเขาถามเธอว่า
รอยวะ ก็
ทำไมคุณถึงติดตามฉัน
มันกวน ใช่
ก็เธอตอบว่าเพราะฉันคิดว่าฉันหน้าตาดี
ทุกคนมันกวน มันกล้ากวนกว่า
สาว
<laughs> แล้วผมเราก็ ไม่ใช่ TikTok นะ ไม่ใช่นะ เนี่ย เข้ามาปุ๊บ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้เนาะ เป็นรูปให้แบบนี้เลย ทุกคนชอบอันไหนทุกคนก็ไปจิ้มนะ แต่ห้ามจิ้มแบบนี้นะ ที่มันเป็นแบบตัวอักษรยาวๆแบบนี้นะ ต้องจิ้มแต่พวกแบบที่แบบมันเป็นจุดๆอะ ถ้ามันขีดๆอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว เนี่ยผม อย่างเช่นนะคุณอยากได้เนี่ย มัน เนี่ย อย่างเช่นอันนี้เนาะ กดเข้าไป เช็คดู กดเข้าไป รอสักแป๊บหนึ่งเนาะ นาทีถึงสองนาที ภาพขยับนะทุกคน ชิวๆเลย ถ้าคุณชอบนะคุณก็กดหัวใจ แล้วก็ กดออกมานะ นะผม ต้องกดออกมา เฮ้ย กดออกมา กดออกมา แล้วก็ เอ๊ะ เดี๋ยวทุกคนมันมองไม่เห็นว่ะ ทุกคน โอ้ กดมาก็จะเป็นแบบ อ่ะ อ่าเอาเป็นว่า ให้ทุกคนกดมาตรงขีดสามขีดนะ นี่แล้วมันจะขึ้นไปอย่างนี้ ให้เรา กดเข้ามาตรงรูปหัวใจ แล้วมันก็จะขึ้นนะเนี่ยผม มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้เลย ให้เรากดไปที่เราชอบ เห็นในตรงนี้ไหมกดเข้าไป แล้วขึ้นมานะว่า คุณน่ะจะเอายังไงเนาะก็อยู่ที่เราชอบเลย นะผม เนี่ยผม เนี่ยผมมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้เนาะ เฮ้ย ถ้าทุกคนลองโหลดมาเล่นดูอะ มันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณอยากให้แบบมันดีๆเลยนะให้กดตรงนี้ นี่แล้วก็รอ กดเข้าไปตรงนี้ แล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคแล้วถ้ามันขึ้นเป็นอย่างนี้เนาะก็ คือคุณยืนยันแล้วเรียบร้อย
โอนตรงโอนตินหมด
เนี่ยผมก็เราก็กดออกเลย เนี่ยผม เห็นไหม นี่คือ หน้าจอผมเลยนะ เห็นไหม ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผม กดไลค์กด subscribe แล้ว มุ่งหน้าสู่หนึ่งร้อยซับ
มึงจับ